สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นคือวันศุกร์นะครับ 3 ทุ่ม 38 นาทีนะครับเรา3คนมาเหมือนเดิมวันนี้มีทั้งข่าวทั้งในประเทศต่างประเทศนะฮะข่าวทั้งในสภาและนอกสภา
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับให้ได้พูดคุยกันนะครับจากนี้ไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็วันนี้เป็นวันที่3สำหรับการประชุมสภาผู้แทนนะครับนัดพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับปี 2557 นะครับวงเงินงบประมาณ 2.525 ล้านล้านบาท
อืม
นะฮะนี่นะครับซึ่งก็วาระ 2 และวาระ 3 ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 3 ของการพิจารณานะครับซึ่งวันนี้บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างทั้งเงียบเหงาหงอย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักข่าวรายงานมาจากที่รัฐสภานะครับว่ามีรัฐมนตรีที่นั่งอยู่คือตอนเช้านะฮะ
ครับ
มีรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยเพียงแค่2คนนะฮะ
อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็คือคุณปวีณาหงสกุลก็ต้องเอ่ยชื่อไว้หน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคิดดูนะครับรัฐมนตรีของเรามีเท่าไหร่ และนี่เป็นการพิจารณานะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดิน
อืมอืม
นะครับ 2.5 ล้านล้านบาทนะครับมีรัฐมนตรีประธานโทษนะฮะนั่งหัวโดอยู่แค่2คน
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็คือวันนี้มีคุณปวีณาเพราะว่า วันนี้เนี่ยตอนที่นั่งเนี่ยงบของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยยังไม่ได้มีการพิจารณา
ครับ
นะครับคุณปวีณาก็นั่งส่วนนายกไม่ต้องพูดถึงนะฮะนายกไม่ต้องพูดถึงและเมื่อถึงการพิจารณางบประมาณของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งที่ประชุมนั้นก็ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าทางด้านของคุณจุริศลักษณะวิสิทธิ์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เสนอให้มีการลงมติในมาตราของงบกระทรวงพัฒนาสังคมเลยนะครับเพราะสสพรรคประชาธิปัตย์ไม่ติดใจอภิปราย
อืม
เห็นไหมฮะคือไม่ติดใจหมายความไม่ปรับลดไม่อะไรเลย
ครับ
ให้ผ่านเลยนะครับนี่นะฮะ แต่ประเด็นวันนี้บรรยากาศมันอย่างว่านะฮะแม้แต่รัฐมนตรีก็ยังไม่สนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระทรวงที่ผ่านไปแล้ว
อืม
ครับ
นะฮะรัฐมนตรียิ่งไม่โผล่ศีรษะมาเลย
อืมไม่มาฟังเลย
นะฮะ ไม่มาฟังเลยนะครับแล้วก็สส ก็นั่งฟังกันแบบขอไปที
เออ
นะก็ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะฮะ
ดูแบบหลอมแหลมนะ ไม่เต็มนะ
มันดูเบาบางมันดูว่างนะหลอมแหลมมัน
ครับ
ครับ
หลอมแหลม
ก็ดู แหมบรรจงใช้คำว่าหลอมแหลม มันนึกถึงขนไงไม่รู้ ก็มีภาพนักข่าวนะฮะจับภาพสสกำลังเล่นเกมนะครับกำลังเล่นเกมบน iPad นะฮะที่ทางรัฐสภาได้ซื้อแจกให้นี่ฮะ เกมนี้คือเกมอะไร
Candy Crush
Candy Crush
อ่า
<laughs> นี่นะฮะ นี่นะครับ
อันนี้ไว้ฝึกสมองป่ะเนี่ย
คนนี้
หรือว่าฆ่าเวลา
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
นี่เป็น iPad ชุดที่เพิ่งแจกให้ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ตามข่าวเขาบอกแบบนั้นนะฮะ
เออ
อืม
ตามข่าวเขาบอกแบบนั้น นะฮะ
เออ
ก็ไม่รู้ฮะคือตอนนี้ คือผมก็ยังไม่รู้ว่าสสคนนี้เนี่ย คือตอนแรกมีระบุชื่อว่าเป็นสสคุณเกียรติอุดมมานะสวัสดิ์
ครับ
สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยแต่ว่าทางด้านของ คุณเกียรติอุดมเนี่ยออกมา บอกว่าคนในภาพเนี่ย ไม่ใช่คุณเกียรติอุดม
ครับ
นะฮะไม่ใช่นะฮะ เพราะว่า ทรงผมหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ใช่และแกก็บอกว่า
อืม
คือเล่นเกมอะไรอะไรไอ้คัสคัสเนี่ยนะฮะ
ครับ
แกบอกแกเล่นไม่เป็นหรอกอย่าว่าแต่เล่นเกมเลยเปิดเครื่องก็ยังทำไม่เป็นเลย
อ้าว
เปิดเครื่องยังไม่เป็นเลย
นี่ฮะ เปิดเครื่องยังไม่เป็นเลย
อืม
นะฮะนี่คือสสอุดรธานีนะฮะปฏิเสธว่าคนนี้ไม่ใช่นะฮะ
อืม
ครับ
และคนนี้เป็นใคร นะฮะ นี่แหละครับ พอมี iPad มาปรากฏอยู่ในสภาแบบนี้แล้วเล่นเกมด้วยในขณะที่มีการประชุมสภา ว่าด้วยเรื่องของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะฮะมันก็สะท้อนถึงการเอาใจใส่และสะท้อนถึงคุณภาพนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็โดนหางเลขไปถึง iPad ที่ ประธานสมศักดิ์นะฮะหวังดีเหลือเกินแจกให้ยืม
อืมอืม
นะครับให้ยืมด้วย ซื้อมาทั้งหมด808 เครื่องนะฮะซึ่งก็ยังมีปัญหาวิพากษ์วิจารณ์มาจนถึงบัดนี้นะครับเพราะใช้งบไป55
ครับ
ล้าน3แสนบาทแล้วดูสิฮะสสมาใช้เล่นเกมท่านผู้ชมฮะสสมาใช้เล่นเกมนะเอาเป็นว่าสมมุติว่า
โอ้โห
iPad เครื่องนี้ หรือว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้สสอีตาคนนี้ซื้อเอง
อืม
ก็ยังไม่เหมาะสมเลยนะฮะ
ที่จะมานั่งเล่นในนี้
ที่จะมานั่งเล่นเกมในนี้
เออ
นะฮะ คือ ไม่มีวุฒิภาวะเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะไม่มีกาลเทศะ ไม่ควรจะเป็นสส
อืม
ยิ่งถ้าเกิดเป็น iPad ที่หยิบยืมมาจากที่สภาใช้งบภาษีของพวกผมเนี่ยไปซื้อมาให้และให้พวกคุณมานั่งเล่นเกมแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหยิ่งแบบ
อืม อืม
เสียดาย
โอ้เสียดายแล้วมันแย่มาก
ครับ
ใช่
ใช่ฮะ
มันแย่มากๆนะฮะ
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนั้นที่มีการจัดซื้อเนี่ยนะฮะก็โอ้โห พูดถึงวัตถุประสงค์เอาไว้ซะสวยหรูเลย
ครับ
นะฮะไว้ให้สสได้หาข้อมูลเผื่อชาวบ้านอยากจะมีเรื่องร้องเรียนก็สามารถทำได้ทันที
อืม ครับ
แล้วก็ไม่เปลืองกระดาษด้วยนะฮะ
เออ
ด้วยเหตุผลต่างๆนานาแบบหรูเลยสวยเลยนะฮะแต่สุดท้ายมันมาโผล่ภาพนี้ขึ้นมา
ใช่ แล้วเป็นยังไงอ่ะ
เล่นเกม
คุณเกียรติอุดมปฏิเสธนะฮะแต่ในถ้อยแถลงของคุณเกียรติอุดมที่ปฏิเสธก็บอกว่าโอ้อย่าว่าแต่เล่นเกมเลยเปิดเครื่องผมยังเปิดไม่เป็นเลย แสดงว่าคุณเกียรติอุดมเนี่ยจะต้อง ไม่ไปยืมมาถูกไหมฮะ
ต้องไม่ได้รับนึ
ต้องไม่ได้รับ
เพราะยังเปิดเครื่องไม่เป็น
ต้องเปิดเครื่องไม่เป็นใช้กระดาษไปเถอะลุง ใช้กระดาษไปเหมือนเดิมนะฮะหรือจะโอเคคิดว่าก็ในเมื่อผมเปิดเครื่องไม่เป็นก็ให้ผมยืมสิผมจะได้เรียนรู้ก็ยังดี
อ่า
ก็ยังดี
ก็ยังดีนะฮะ นี่นะท่านผู้ชมฮะคือข่าวแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กป.1 เด็กม.1 อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ เราก็เห็นข่าวนี้แล้วมันก็ล่องลอยหายไปเราก็รู้เด็กๆเอาไปเล่นเกมอะไรหรือเปล่าคือถ้าเด็กๆเอาแท็บเล็ตที่ทางกระทรวงศึกษาแจกให้ไปเล่นเกมเนี่ย
อืม ครับ
ก็ยังพอทำเนานะ
ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเด็กมันก็ชอบเล่นเกมอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเด็กๆเอาแท็บเล็ตที่กระทรวงที่โรงเรียนแจกให้แล้วไปใช้นะครับทำการบ้านร่ำเรียนเขียนอ่านเพื่อพัฒนาความรู้ของตัวเองเนี่ยสสคนนี้ต้องอายเด็ก
อ่า
ไอ้สสคนนี้ต้องอายเด็กเลย
ใช่
นะฮะโอ้โหทำตัวแบบ
นี่
แย่มาก
ใช้ไม่ถูกจุดประสงค์
ๆใช่ครับ
แล้วก็ยังโอ้โหเอามาเล่นในแบบไม่ถูกเวลาด้วย
ครับ
นะฮะไม่เหมาะสมเลยแล้วนักข่าวเขาถ่ายได้ช่างภาพถ่ายได้นะฮะ
อ่า เพราะมุมมันได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าที่สภาเนี่ยจุดที่ผู้สื่อข่าวอยู่ชั้นบนเนี่ยจะเห็นหมดอะพฤติกรรมสสแต่ละคนเนี่ยทำอะไรอยู่
อืมอืมอืม
นะ
นี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีการพิจารณางบของทางกระทรวงพลังงานนะฮะมาตรา
ครับ
15 นะครับก็กำลังพิจารณากันอยู่นะครับซึ่งท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงนี้เป็นภาพสดนะฮะ
ครับ
ซึ่งในช่วงวันนี้วันที่3นะครับตลอดเวลา3วันที่ผ่านไปเนี่ยนะฮะเรื่องของสภาเนี่ยที่คนสนใจเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่สนใจในประเด็นอะไรนาฬิกา
ครับ
อืมอืม
นายกไปทัวร์เมืองนอก
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เรื่องที่มันแบบข้างเคียงอะ
ครับ
นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ มีในเนื้อหาในประเด็นจริงๆโดยตรงเลย
อืม
ครับ
นะฮะ
อืมอืม
สังคมก็สนใจเรื่องแบบนั้น
ครับ
นะฮะ
อืม
และยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันโอ้โห มันมีออกมาเรื่องแต่มันก็เป็นเรื่องใช้เงินใช้ทองนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ใช้งบประมาณแผ่นดินเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็มีออกมาตลอดเวลาแม้กระทั่งวันนี้นะฮะ วันนี้คุณ วิลาศจันทรพิทักษ์สสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดถึงเรื่องของนายสุวิจักรนาควัชระชัยเลขาธิการสภา ที่ไม่มาให้ข้อมูลกับทางกรรมาธิการ
อืม
ส่งรองเลขาธิการสภามาคือนายนุกูลวันนี้คุณวิลาบอกว่าเตรียมจะใช้พระราชบัญญัติคำสั่งเรียกนะของคณะกรรมาธิการของสภา เรียกเอกสารจัดซื้อจัดจ้างโครงการที่ดำเนินการโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มาดูกันนะฮะเพราะว่าเรียกไปแล้วยังไม่ได้เลยนะครับนายสุวิจักรยังไม่ให้เลยนะครับและประเด็นที่นายนุกูลรองเลขาธิการมาชี้แจงแทนเนี่ยนะครับก็ มัน คือตอบอะไรไม่ได้
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
นายนุกูลมาตอบอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
ส่วนตัวหัวหน้านายนุกูลก็ไม่มาเองโดยไม่รู้ว่าทำไมไม่มานะครับไม่มาเพราะอะไรมีงานสภาเหรอนะครับทางด้านของ คุณวัชระเพชรทอง บอกว่า เรียกเอกสารไปก็ยังไม่ได้นะครับแล้วก็ 2-3 วันที่มีการพิจารณาร่างพรบงบ57นั้นก็ไม่พบว่านายสุวิจักรทำหน้าที่เลขาในห้องประชุมด้วย
ครับ
อืม
แล้ว ตกลงเลขาไปอยู่ที่ไหน
เออ
นะฮะ
อืม
แล้วก็มีรายงานนะครับมีรายงานจากกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแจ้งว่านอกจากเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโครงการต่างๆที่คุณสุวิจักรดูแลแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งก็อยู่ในอำนาจของนายสุวิจักรเหมือนกันอันนี้เป็นข่าวว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าของร้านดอกไม้ในรัฐสภาซึ่งมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเลขาธิการสภาคนที่หนึ่งด้วยหรือไม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าว
ครับ
นะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะมีข่าวว่า มีการออกคำสั่งให้ข้าราชการสังกัดของรัฐสภาเวลาจะสั่งซื้อพานพุ่มดอกไม้พวงหรีดเนี่ยนะฮะให้ซื้อกับร้านคนนี้
อืม
ข่าวว่าเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับ แล้วก็ราคาเขาก็บอกว่าราคาก็แพงกว่าท้องตลาดด้วยนะฮะเห็นไหมตอนนี้มันไปถึงแบบแม้กระทั่งจะซื้อดอกไม้เนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ยังไม่ไว้ใจกันเลย
อืม
ดูสิฮะ
ซื้อแพงหมดเลย
โอ้โห
นาฬิกาก็ซื้อแพง
คือ
ดอกไม้ก็ซื้อแพง
มันลงไปเรื่องแบบนะลงไปเรื่องขยะเนี่ย
เรื่องย่อยๆใช่ไหม
เรื่องย่อยๆอ่ะ
เออ
อืม
คือมันถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่โปร่งใสจริงเนี่ยก็แสดงว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ยุคนี้ มันกินทุกอย่างอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
เล็กๆน้อยๆก็เอา
โอ้โห
นี่ ส่วนมาตรา 11 นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็เป็น ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวงเงิน 76,000 วงเงินเนี่ยนะฮะ 76,000 ล้านบาทนะฮะก็สสประชาธิปัตย์ก็มีการสลับกันอภิปรายนะครับก็เน้นไปที่ปัญหาระบบชลประทานนะฮะปัญหาสินค้าทางการเกษตรนั้นตกต่ำโดยเฉพาะราคายางพารา เหลือกิโลละ60 บาทนะฮะแล้วก็ยังมีพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวตันละ 15,000 บาทที่ทำให้ชาวนานั้นขาดแรงจูงใจในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะครับรวมถึงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็ไม่ตรงกับช่วงเวลาที่หว่านผลผลิตก็ทำให้ชาวนาขายข้าวได้ราคาไม่ถึง 15,000 บาทอยู่ดี
อืม
อืม
นะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเนื้อเป็นหนังระดับชาติ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็วันนี้ไม่รู้ว่าการอภิปรายเนี่ยจะจบลงภายในเที่ยงคืนวันนี้หรือเปล่าเพราะว่ายังเหลืออีกหลายมาตรานะฮะ
อืม
ตอนนี้มาตรา15ใช่ไหม
มีทั้งหมด35มาตรา
โอ้ยังเหลืออีกเยอะ
อีกเยอะเลย
คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยเนี่ยบอกนะครับ จากประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่า ฝ่ายรัฐบาลมีความพยายามเจรจาให้ฝ่ายค้านเนี่ยลดจำนวนผู้อภิปรายลงนะฮะ ซึ่งฝ่ายค้านก็ยืนยันบอกว่าต้องให้โอกาสสมาชิกได้อภิปรายพอสมควรเพราะยังมีอีกหลายประเด็นทั้งเรื่องจำนำข้าวกระทรวง ICT กระทรวงพาณิชย์เรื่องข้าวของแพงเรื่องการใช้งบของสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นก็เป็นไปไม่ได้จะอภิปรายจบในวันนี้ซึ่งฝ่ายค้านได้เสนอให้ขยายเวลาออกไปแต่ว่ารัฐบาลเองก็ยังมีท่าทีพยายามที่จะรวบรัดอยู่นะฮะคาดว่าการอภิปรายในวันนี้เนี่ยใช้เวลาเกินเที่ยงคืนแน่แต่จะมีการประชุมต่อในวันอื่นเช่นจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าจะไปสัปดาห์หน้าเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงของสองฝ่าย นะฮะก็ เดี๋ยวต้องรอดูแต่ถ้าเกิด คุณบุญยอดบอกฝ่ายค้านได้อภิปรายแบบไม่มีใครมาขัดจังหวะเนี่ยอาจจะจบภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็ได้
อื
นะฮะ
มครับ
เอาละฮะเราพักกันสักครู่นะฮะ
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ